สวัสดีค่ะ อีฉันชื่อนางเทียมสายพราวค่ะ เป็นประธานกลุ่มทอผ้าบ้านโชคดีค่ะ บ้านเลขที่ 40 หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านตะโก อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เอกลักษณ์ของร้านก็เราจะทำพวกมัดหมี่ จะเป็นสีธรรมชาติและเคมี แต่ก่อนจะทำของพวกเคมี แต่ทุกวันนี้เราจะเริ่มพัฒนาขึ้นทำของพวกสีธรรมชาติค่ะ ทอผ้าไหม 30 ปีแล้วค่ะ ทอผ้าตั้งแต่ปู่ย่าตายายมาค่ะ กลุ่มเราจะมีพวกผ้าพื้นเรียบ แล้วก็ผ้าสโรง ผ้าดอกพิกุล แล้วก็ผ้ายกขิด แล้วก็ผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ ผ้ามัดหมี่ แปรรูปจะเป็นพวกกระเป๋า กิฟต์ช็อป แล้วก็เสื้อค่ะ อัตลักษณ์ของหมู่บ้านทอผ้าของเราจะมีมัดหมี่เป็นอัตลักษณ์ แรงบันดาลใจของกลุ่มบ้านโชคดีก็คือว่าลายมัดหมี่จะเป็นของโบราณ ตั้งแต่ปู่ย่าตายาย ทีนี้ก็เลยรุ่นต่อรุ่นมาเห็นแกทำมาก็เริ่มทำมาตามที่แกเคยทำมาค่ะ ผ้าที่ได้รับรางวัลมีใบมพช.ได้รับรางวัลตอนพ.ศ. 2557 ลักษณะของลูกค้าส่วนมากจะเป็นผู้หญิง ช่องทางจำหน่ายจะมีงานออกบูธ และก็มีงานกาชาดมีของโอท็อปส่วนมากจะได้ออเดอร์จากลูกค้าประจำแล้วก็ออกบูธสื่อโซเชียลส่วนมากจะเป็นทางไลน์ แนวทางพัฒนาในอนาคตเราจะดัดแปลงมาทำพวกสีธรรมชาติหรืออะไรประมาณนี้หางกระรอกคู่อะไรประมาณนี้เลยค่ะ